จากคำถามที่เพื่อนๆถามมานะครับว่า ดีกว่าปุ๋ยหรือ คุ้มค่าเผาหรือเปล่านะครับประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ตอบทีละประเด็นนะครับ ประเด็นคือ ดีกว่าปุ๋ยหรือเปล่า นะครับตอบเลยว่าไม่นะครับก็คือถ่านไบโอชาไม่ใช่ปุ๋ยครับ นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าถ้าเราใส่ถ่านไบโอชาไปแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ถ่านไบโอชานะครับเป็นชีวมวลอย่างหนึ่งนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นอินทรีย์วัตถุอย่างหนึ่งที่เป็นส่วนผสมของการ ปลูก นะครับก็คือเป็น วัสดุผสมดินปลูกนั่นเอง นะครับ แสดงว่าเมื่อเรานำถ่านไบโอชานะครับไปใส่ในดินเนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้องทำการนะครับเติมปุ๋ยให้กับถ่านไบโอชาก่อนนะครับ เขาเรียกว่าการชาร์จ ครับก็คือการเติมสารอาหารเข้าไปในรูพรุนของถ่านนั่นแหละนะครับทีนี้ถามว่าทำไมใส่ถ่านไบโอชาไปแล้ว เราเนี่ยในอนาคตนะครับพอเราใส่ไปเรื่อยๆนะครับถามว่าทำไมเราถึง ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยได้ลงได้เยอะเลยนะครับที่นักวิชาการเขาได้ทำการบอกมานะครับว่า เหตุผลก็คือในรูพรุนของถ่านไบโอชานะครับ ในรูพรุนของถ่านไบโอชาเนี่ยนะครับเขาจะมีเขาเรียกว่าเหมือนบ้านพักนะครับ เหมือนบ้านพักนะครับก็จะมีจุลินทรีย์เนี่ยนะครับที่ ทำให้ดินดีนะครับเป็นช่วยย่อยสลายนะครับดินจุลินทรีย์ตัวดีนะครับก็จะอยู่ในบ้านพักก็คือรูพรุนของถ่าน นะครับ และที่สำคัญก็คือนะครับเมื่อมันอยู่ในนี้นะครับมีจุลินทรีย์และมันก็ยังมีสารอาหาร นะครับที่ ถ่านไบโอชาเนี่ยนะครับดูดกักเก็บเอาไว้ครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อเราเผาไหม้ด้วยอุณหภูมินะครับ นะครับ600 องศาขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ถ่านไบโอชาเนี่ยผิวของมันเนี่ยนะครับก็จะมีประจุลบครับเป็นตัวดึงดูด และนี่คือเหตุผลครับว่าเมื่อเราใส่ถ่านไบโอชาไป ทั้งที่ไม่ใช่ปุ๋ยครับแต่เป็นตัวกักเก็บปุ๋ยอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับเมื่อเราใส่ปุ๋ยยูเรียลงไปนะครับ ยูเรียนะครับก็จะระเหยถูกไหมครับถ้าพืชดูดจับนะครับ เอาไปใช้ได้ทันนะครับก็ได้ผล แต่ส่วนมากก็จะมีการระเหยนะคือระเหยนะครับหรือว่าซึมลงไปในดินอย่างรวดเร็วครับพืชยังไม่ทันใช้นะครับแต่ว่าไหลหายไปแล้วนะครับ ถ้าเราใส่ถ่านไบโอชาผสมลงไปในดินปลูกหรือว่านะครับคลุมหน้าดินไว้นะครับ ถ่านไบโอชาตัวนี้ครับจะทำหน้าที่ในการ กักเก็บปุ๋ย ยูเรียเนี่ยบางส่วนเอาไว้ในตัวเขาก่อนในห้องในบ้านพักนะครับนะครับ แล้วค่อยๆปล่อยให้พืชเนี่ยได้ใช้ครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมใส่ถ่านไบโอชาไปแล้ว นะครับ ถึง นะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ ดีกว่าปุ๋ยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือเมื่อเราใส่ไปแล้วนะครับ มันก็นะครับไม่ดีกว่าปุ๋ยครับ แต่ว่ามันจะเป็นตัวกักเก็บปุ๋ยเอางี้นะครับ ทีนี้ถามว่าคุ้มค่าไหมนะครับ คุ้มค่าเวลาเผาไหมนะครับ ใช้เวลาไหมนะครับ วิธีการในการเผาถ่านไบโอชาเนี่ยไม่ยุ่งยากซับซ้อนเหมือนวิธีการเผาถ่านแบบอื่นนะครับ เพราะว่า เราใช้เตาทรงกลวย นะครับนะครับ มันทำให้เกิดอุณหภูมิในการเผาไหม้เนี่ยสูง แล้วก็เกิดระบบไพโรไลซิสนะครับ ไม่ให้อากาศหรือออกซิเจนเนี่ยเข้าไปด้านล่างนะครับ ก็จะเกิดการเป็นถ่านจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับ วิธีการเผาเนี่ยง่ายมาก แล้วก็วัตถุดิบนะครับ0 บาทเพราะอะไรครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่อยู่ในสวนทุกอย่างเลยชีวมวลนะครับ มาแปลงเป็นถ่านไบโอชานะครับ อนาคตก็จะลดการใช้ปุ๋ยลงนะครับ เพราะว่านะครับไบโอชาเนี่ยก็จะกักเก็บและที่สำคัญก็คือ มันดื้อต่อการย่อยสลายของจุลินทรีย์ครับ มันก็จะมีอายุยาวนานเป็น ร้อยปีเป็นพันปีนะครับ นี่คือความคุ้มค่าของมัน ตอบเพื่อนๆท่านนี้นะว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ